แม่ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าบรรยากาศที่วัดป่าเวฬุพัชรนี่ สวยงามจริง ข้างล่างจะดูสดใสแต่ข้างบนหมองมัว โอ้โหเหมือนกับท้องฟ้ามันมีเมฆหมอกมันจะเยอะเหมือนคล้ายๆกับฝนจะตก แต่ดูไปดูมาอาจจะมีส่วนเหมือนกันนะเรียกว่า ต้นต้นหนาว ปลายฝน ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็รู้สึกว่าจะเย็นหน่อยๆประมาณยี่สิบห้าองศา อ้าวเสียงคล้องเสียงกลองดังขึ้นมาแล้วมุ้งมุ้งแล้ว อันนี้คือบริเวณวัดแท้ๆจริงนะมันต้องมีเสียงคล้องเสียงกลองขึ้นมา <laughs> เพราะฉะนั้น อยากจะมาพักผ่อนสบายๆที่วัดป่าเวฬุพัชรมีกุฏิประมาณยี่สิบกว่าหลังท่านทั้งหลายก็มาพักผ่อนได้เมื่อมาพักผ่อนแล้วก็ทำให้ชีวิตมันเรียบง่ายซะบ้าง ไม่ต้องไปใช้ชีวิตแบบในเมืองมันเร่งรัดเกินไป ไปไหนก็เร่งรัดขึ้นรถก็เร่งรัดอ้าวไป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 อุ้ยทำไมชกช้าอยู่ได้อุ้ยทำไมชกช้าเนี่ยโอ้โหช้าได้แหมเร็ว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 อะไรก็เร็วเร็วอะไรก็เร็วเร็วมันก็ทำให้เกิดความเครียดได้ง่ายอ้าวกลับมา บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติไปชนบทไปจังหวัดไหนก็ได้แต่ที่มาวัดป่าเวฬุพัชรเนี่ยมันก็จะดูดีนะหนนวิวพันล้านวิวพันล้าน <laughs> มันจะดูดีอีกอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้ชีวิตของเรานี่ slow life slow life ก็คือช้าลงช้าลงใช้ชีวิตแบบช้าๆสบายๆความสุขก็จะเกิดขึ้นนี่แหละไอ้ เร่งรัดรีบเร่งนี่มันเคร่งเครียดอะไรที่มันเร่งรัดรีบเร่งเคร่งเครียดมันก็จะทำให้เกิดความ อด ไม่ได้ที่จะโอ้ยโอ้ยอะไรก็เร็วอะไรก็เร็วอะไรก็เร็ว มันก็จะบ่นขึ้นมา แต่ถ้าหากว่ามาใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเป็นคนอยู่ต่างจังหวัดแม่บรรยากาศดีอย่างนี้เองอะไรอะไรก็ไม่ขัดหูขัดตาดูต้นไม้ก็สบายโอ้นี่เนี่ยสวนสวน อันนี้เรียกว่าสวน พาราไดซ์การ์เด้นเรียกว่าสวนสวรรค์นะเนี่ย มันสวยงามมีการปลูกหญ้ามีต้นไม้แล้วก็มีนานาชนิดอาจจะมีดอกตอนนี้ยังดอกไม่ออกมีแต่ใบเขียวชอุ่มไปก่อน อันนี้คือศาลาที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพ่อวิริยังได้มาสร้างไว้เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอันนี้ก็จะมีคนมาปฏิบัติธรรมบ้างปะล้ำปะแหลมเดินทางมาอย่างนี้ ที่ทางนี้ก็จะมีคนงานมาทำงานเพื่อที่จะสร้าง วัดให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมจริงๆมาดูมีโยมมาปฏิบัติธรรมบ้างนะแล้วก็มาทำกับข้าวถวายพระด้วยอ่าเนี่ยเมื่อเช้าก็เห็นโยมไปกวาดใบไม้อยู่กวาดไปสองสามใบเท่านั้นแหละก็เดินกลับมาแล้ว นึกว่าจะกวาดนาน <laughs> เห็นแอบดูแอบดูเกิด พอพระอาจารย์มาหน่อยนึงก็กวาดใบไม้แหละกวาดตอดจอดพอกวาดสองสามใบก็หยุดแล้ว <laughs> เอ๊ะเป็นอย่างนี้มา <laughs> อันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆเนี่ย <laughs> เอาละเอาแล้วมันทำมีความสุขเนี่ยหัวเราะกันใหญ่เลย ที่จริงก็กวาดมากกว่านั้นอยู่ <laughs> เอาดูดังนี้เดี๋ยวโอ้ บรรยากาศในทางทิศตะวันตกนั่นเนี่ยโอ้สวยงามมากๆนี่มีผู้มาปฏิบัติธรรมด้วยนะ สบายใจด้วยมาที่นี่โอ้มีคุณกนกคุณอาคุณอะไรคุณเหมยโอ้หลายคนแล้วก็มีช่างภาพกิตติมศักดิ์ก็คุณ ฉลาดป๋าหลาดนี่แหละ <laughs> มาด้วยโอ้บรรยากาศดีจริงๆอยากให้ท่านทั้งหลายมาชมนะ อันนี้คือสถานที่ ที่บอกว่าวิวร้อยล้านมาจิบน้ำชากาแฟมีสองชั้นโอ้ สบาย มองดูสิบรรยากาศขนาดนี้ยังสุรสุรเจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วเอาละคงจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะขอให้ทุกท่านได้พักผ่อนทำชีวิตให้สบายๆอย่าไปเคร่งเครียดอย่าไปกังวลอะไรมากมายมากมายนักว่าพุทโธพุทโธซะพุทโธจะทำให้ชีวิตของเรานี่ช้าลงช้าลงก็จะแก่ ไม่แก่ไม่แก่คือไม่แก่มากอ่ะก็จะก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาใหม่เพราะว่าทำให้ชีวิตมันช้าลงไงถ้าหากว่าเราเคร่งเครียดเคร่งเครียดอะไรเร่งไปสู่ความแก่ความชราความป่วยไข้แต่ถ้าหากว่าทำชีวิตให้สบายสบายมันความแก่ก็จะช้าลงก็กลายเป็นหนุ่มเป็นสาว